โดยเฉพาะทางจังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญและจังหวัดอุบลราชธานี นั้นมีฝนตกค่อนข้างหนักนะครับผม ช่วงที่ผ่านมาเมื่อ ห้า นาทีที่ผ่านมานี้ ในบริเวณที่อยู่อาศัยนี้ก็ค่อนข้างหนักและมีฟ้าฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จะสู้มาเรื่อยๆนะครับผม โดยได้รับอิทธิพลจากพายุหวูติ๊บนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยในช่วงที่มีการคาดการณ์จากแผนที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากของทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็พบว่าแถวจังหวัดนครพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดอำนาจเจริญ อุบลราชธานี ยโสธร และร้อยเอ็ด คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นสีแดงนะครับผม ดังนั้นก็ขอแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่ในบริเวณจังหวัดดังกล่าว เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาในช่วงค่ำคืนนะครับผม ให้ติดตามข่าวสารกันบ้างก็ดีนะครับผม หรือจะขับรถกลับบ้าน ก็ขอให้ขับด้วยความระมัดระวัง ขับช้าๆนะครับผม อาจจะอาจจะอยู่ในช่วงที่มีฝนตกหนักหรือฝนสู้หรือฝนหรือท้องฟ้าร้องฟ้าแลบเกิดขึ้นได้นะครับพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้อย่างช่วงที่ผ่านมาในช่วง ยี่สิบ นาทีที่ผ่านมานั้นก็ค่อนข้างหนักนะครับผมทั้งฟ้าร้องฟ้าแลบ และก็ฝนตกลงมาแบบเทน้ำเทท่านะครับผมเป็นสู้สู้ลงมาเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้ก็จะพยายามซ้อมในการ ในการไลฟ์สดนะครับผม โดยลุงหนวดก็คาดการณ์ว่าจะไลฟ์สดในลักษณะของตอนเย็นจะอยู่ในลักษณะของการข่าวสารการเมืองและก็สภาพภูมิอากาศของประเทศไทยเรานะครับผม โดยช่วงนี้ข่าวสารการเมืองก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะทางฝั่งของทางอีสานใต้นะครับผม ทางแม่ทัพภาคที่สองก็จะทำการเริ่มอาจจะเริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับผม ก็สมควรเข้มข้นขึ้นนะครับผม เนื่องจากว่าทางเรานั้นได้แจ้งเตือนไปเกือบจะหกร้อยกว่าครั้งแล้ว แต่ทางนู้นก็ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้สนใจนะครับผม ในการแจ้งเตือนของทางประเทศไทยเราว่าเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเรา โดยเฉพาะปราสาททั้งสามแห่ง นั้นที่ได้รับการบูรณะแล้วก็ เท่าที่ตามข่าวมาก็จะพบว่า สมเด็จพระเทพได้เคยเสด็จไปตั้งแต่ช่วงน่าจะอยู่ตั้งแต่ช่วงประมาณ เอ่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าหรือเปล่านะครับผมก็จำพศไม่ได้แต่ช่วงนั้น น่าจะอยู่ในช่วงที่ท่านกำลังศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผม ซึ่งมีทหารให้การต้อนรับในการเสด็จเยือน ปราสาทตาเมืองธมนะครับผมดังนั้น ก็ พบว่าก็ ทางเขมรได้ลุกล้ำขึ้นมานะครับผมถ้าพูดเรื่องการเมืองเข้ามาร้องเพลงชาติในเขตแผ่นดินไทยซึ่งทหาร ทางกองทัพภาคที่สองที่ควบคุมอยู่ในบริเวณนั้นก็ค่อนข้างจะเย็นพอสมควรนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้นะครับผมที่ช่องบก ที่มีทหารเขมรได้ตายไป น่าจะ หนึ่งถึงสอง คนนะครับผม ก็ลอง สู้กันดูนะครับผมโดยแบบสันติวิธีก่อนก็คือปิดด่าน ตัดน้ำตัดไฟตัดน้ำมันบริเวณนี้นะครับผม ปิดเปิดช่วงด่านก็ให้เขาเป็นเวลาดังที่ทำมาก็ถือว่าดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง คือ ทางลุงหนวดก็ไม่ได้สนับสนุนให้มีการรบราฆ่าฟันกันนะครับผม ตอนที่สมัยที่ลุงหนวดได้ไปเรียนอยู่แถวๆนั้น โอ้โหมัน สู้กันอย่าง หนักหนาสาหัสนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะแถวทางบริเวณที่อำเภอกาบเชิงนะครับผม ในช่วงดึกนี่ จะได้ยินรถเสียงหวอของทหารทั้งขนส่งกำลังพล และก็ ขนส่ง ศพหรือ สภาพทหารที่สูญเสียไปเข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้องตอนนั้นเราสูญเสียมากนะครับผม ก็นานมาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง แถวทางกาบเชิงก็ อย่างที่เราทราบกัน เนื่องจากว่าทาง เรารบกับประเทศเวียดนามนะครับผมทหารเวียดนามไม่ได้รบกับทหารเขมร ดังนั้นเราก็สู้อย่างสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราก็รักษาอธิปไตยของประเทศชาติไว้ ได้เป็นอย่างดีนะครับผม ซึ่งตอนนั้น ทางแถวทางบริเวณในตัวเมืองของจังหวัดสุรินทร์ก็เตรียมตัวกันพร้อมพอสมควรนะครับผม ที่รับศึก น่าจะอยู่น่าจะเรียกว่ายุทธการอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมอยู่แถวบริเวณกาบเชิงที่ปะทะกันหนักนะครับผม ก็สูญเสียทั้งสองฝ่ายแหละครับผมถ้ามีการปะทะกันใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ไม่อยากให้มีสงครามครับพ่อแม่พี่น้องซึ่งมีสงครามแล้วก็เกิดการสูญเสีย แต่ช่วงนี้เราก็ทำสงครามในลักษณะ แบบสันติวิธีก็คือสงครามด้านเศรษฐกิจนะครับผมสงครามด้านการอำนวยความสะดวกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่างที่เราทราบกัน กัมพูชานั้นเขาปกครองด้วยค่อนข้างที่จะคนเดียวหรืออยู่ในลักษณะเผด็จการนะครับผม เขาก็สั่งได้แต่ ของเราต้องเป็นขั้นเป็นตอนนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้ววันนี้ก็ได้มี ได้ดูข่าวสาร นะครับผมเราก็น่าจะทำการที่จะ ทวงคืนนะครับผม เสียมราชศรีโสพลพัตบองกลับคืนมาอยู่ในประเทศไทยเรานะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ของไทยนะครับผม ซึ่งเขมรในช่วงนี้กัมพูชาก็เริ่มให้กองทุน ให้ทุนในการเข้าสู่ศาลโลกนะครับผมให้ทุน สำหรับประเทศกัมพูชานะครับผมจะตั้งกองทุน สู้ศึกในศาลโลกแต่เราก็ไม่ยอมรับศาลโลกนะครับผมก็สู้กันไป นะครับพ่อแม่พี่น้องคาดการว่าในช่วงวันที่สิบสี่ที่ประชุม เจ ดี บี นั้นอาจจะ ไม่ประสบผลสำเร็จแล้วก็จะอาจจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้อง ที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนนะครับผมแล้วก็ทหาร ของชาตินะครับผม สำหรับช่วง ช่วงนี้ฝนก็ตกลงมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมแต่ช่วงนี้ก็ขาดช่วงไปหน่อยหนึ่งแต่ก็ยังมี โปรยปลายลงมานะครับพ่อแม่พี่น้องแถว บริเวณแถวทางจังหวัดนครพนมนะครับผม มีลมกระโชกแรงและก็ฟ้าร้องฟ้า ฟ้าแลบนะครับผม ตกลงมาเมื่อตอน ยี่สิบนาทีที่แล้วนี่ค่อนข้างหนักเลยนะครับผม แต่ช่วงนี้ก็เพลาๆลงนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับการ rendering คลิปก็จบแล้วนะครับผม ก็คาดว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะดาวน์โหลด ลงในลักษณะของการพยากรณ์อากาศในช่วงวันที่ สิบสอง มิถุนายนตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาวันนี้จนถึง สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ของช่องลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์นะครับพ่อแม่พี่น้อง โดย ดูจากโมเดลฝน ก็คาดว่าจะตก ตอนดึกมาจะค่อนข้างตกหนักนะครับผมต่อเนื่องกันนะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สามทุ่มนะครับพ่อแม่พี่น้อง พายุลูกนี้ อิทธิพลของพายุ หวูติบนี้ก็จะเข้ามาถึงประเทศไทยนะครับผมแถวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แถวบริเวณจังหวัดนครพนมบึงกาฬ สกลนคร มุกดาหารอำนาจเจริญ อุบลราชธานีสำหรับ ประเทศไทยนะครับผม ส่วนทางสปป.ลาวนั้น ก็จะปกคลุม อยู่ในช่วงของแขวงบริคำไซ ลงไปจนถึงอัตตปือนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยบริเวณแขวงคำม่วน กับแขวงสะหวันนะเขตจะเป็นค่อนข้างบริเวณที่มี ฝนหรือกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนักจนถึงหนักมากนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นสีแดงสีเหลือง นะครับผม ส่วนประเทศไทยเรายังเป็นสีเหลืองอยู่แต่ก็มีสีแดงเพิ่มเข้ามาในช่วงดึกนะครับพ่อแม่พี่น้องในบริเวณของจังหวัดนครพนม นะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับ พายุลูกนี้ก็จะมีอิทธิพล ตั้งแต่ วันนี้ แล้วก็ค่อนข้าง จะถือว่าอิทธิพลมากในช่วง เช้าวันที่สิบสามนะครับผมตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงช่วง ประมาณสิบโมงเช้านะครับผมสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะตามแนวชายแดนที่ติดกับประเทศสปป.ลาวนะครับพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่จังหวัดหนองคายลงมาจนถึงจังหวัดอุบลนะครับผม แต่ก็อาจจะเลยเข้าไปจนถึงจังหวัด ร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญ แล้วก็ทางจังหวัดสกลนครจังหวัดอุดรธานีนะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะเลยเข้าไปนะครับผมได้รับอิทธิพลจากพายุลูกนี้ซึ่งเป็นวงแหวนรอบนอกนะครับผมถ้าดูจากแผนที่ โมเดลฝนจาก windy ดอท คอม นะครับพ่อแม่พี่น้องและฝนก็จะเริ่มมาอีกแล้วนะครับผม มีฟ้าแลบอยู่เรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นการดีนะครับผมช่วงนี้ชาวบ้านแถวบริเวณ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็เริ่มทำนากันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องปีนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิป ในการปักดำนาแบบสมัยโบราณหรือใช้คนนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเขาดำกันเสร็จไปหรือยังนะครับพ่อแม่พี่น้องในใกล้ๆหมู่บ้านนี้นะครับผม ซึ่งราคาก็ อยู่ในช่วงประมาณสามร้อยห้าสิบ จนถึงสี่ร้อยทั้งวันนะครับผมก็ต้องมีการเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกาแฟกาแฟกันนะครับพ่อแม่พี่น้องและก็หายากด้วยนะครับผม สำหรับผู้ที่จะปักดำข้าว ในการทำนาในช่วงฤดูการทำนานี้แล้วก็ส่วนใหญ่ ก็ไม่คุ้มกันนะครับพ่อแม่พี่น้องโดย สองวันที่ผ่านมาญาติญาติกันได้ทำนากันก็จ้างเหมาก็ ตก ตั้งแต่ ถอนกล้าปักดำขนกล้าแล้วก็อาจจะถึงขั้นปั่น อยู่ในไร่ละ สามพัน บาทนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าค่อนข้างแพงแล้วก็ไม่คุ้มนะครับผมสำหรับการจ้างมากๆนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่า เมื่อเทียบกับ รายได้ที่จะได้เข้ามานั้นถือว่าค่อนข้างขาดทุนนะครับสำหรับการทำนาในช่วงนี้ ถ้ามีการจ้างมากๆนะครับผม จ้างไถจ้าง ปั่น จ้างดำแล้วก็อาจแล้วก็ไม่จ้างเกี่ยวอีก จ้างเก็บเกี่ยว ก็ ถ้าเกี่ยวข้าวที่ยืนต้นก็จะค่อนข้างถูกหน่อยก็คือเจ็ดร้อย แปดร้อยต่อไร่ ถ้าล้มก็ประมาณพันถึงพันสองต่อไร่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ในการเก็บเกี่ยวโดยใช้เครื่องจักรนะครับผมรถคูโบต้า เกี่ยวข้าวกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับช่วงนี้ ฝนก็มาเรื่อยๆครับผม คาดการณ์ว่าจะทั้งคืนนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าพ่อแม่พี่น้องทางสปป.ลาว นั้นค่อนข้างโดนหนักนะครับผม ค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะตั้งแต่แขวงบริคำไซลงไปจนถึงอัตตปือนะครับผมก็จะถึงก็จะหนักไปจนถึงช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบสาม ส่วนประเทศไทยเรานั้นก็จะอยู่ใน ของบริเวณของจังหวัด จังหวัด หนองคายบึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับผมที่ที่ได้รับอิทธิพลจากพายุ หูติ๊บนะครับผมซึ่งเป็นวงแหวนรอบนอกของเขานะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าอยู่ในวง ค่อนข้างจะอยู่ในวงในหรืออยู่ใกล้เคียงวงในอย่างสปป.ลาวกับเวียดนามนั้น ถือว่าท่วมหนักนะครับผมถือว่าอ่วมเลยโดยเฉพาะทางดานัง สองวันแล้วนะครับผมทางดานังของประเทศเวียดนามและวันนี้ก็เป็นสีแดง สีสี สีแดงและก็สีชมพูอยู่เรื่อยๆซึ่งอยู่ที่ประมาณเกือบ เกือบจะห้าสิบมิลลิเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าพายุฝนถล่มลงมาเลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับทางดานัง แล้วก็เวียดนามบริเวณใกล้เคียงนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สปป.ลาวก็อยู่ทางแขวงแขวงสวรรณเขต ที่เป็นสีแดง ค่อนข้างนานนะครับผม สวรรณเขตกับ แขวงคำม่วนแถวท่าแขกบริเวณนี้นะครับผมตกมาค่อนข้างตั้งแต่ทั้งวันแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้ก็ตกมาอยู่เรื่อยๆเสริมมาเรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ ฟ้าร้องไม่ค่อยมีแล้วนะครับผมคาดกันว่าสภาพอากาศได้ปรับตัวไปเรียบร้อย คืออุณหภูมิของอากาศได้เย็นตัวลง ฟ้าร้องก็ไม่ค่อยมีนะครับผม ก็เป็นผลดีครับผมค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องกบเขียดก็เริ่มร้องแล้วนะครับผม ตามที่คลิปได้ลงไปแบบคลิปสั้นนะครับผม กบเขียดช่วงนี้ก็เริ่มร้องระงมกันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับ การทดสอบ ไลฟ์สดนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่กดที่เข้ามาชมแวะเข้ามาชมนะครับผมเป็นการรายงานผลกระทบจาก พายุ หูติ๊บนะครับผมซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่าจังหวัดนครพนม จังหวัดบึงกาฬ จังหวัด มุกดาหาร อำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษ จังหวัด ยโสธรร้อยเอ็ดบริเวณนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะได้รับอิทธิพลฝน จากพายุหวูติ๊บนะครับผม ก็เป็นผลดีครับโดยเฉพาะแถวทาง จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดยโสธร แต่ผลเสียก็คือแถวทางจังหวัด จังหวัดที่มีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าน้ำท่วมอย่างรุนแรงก็คือในตัวเมืองของจังหวัด มหาสารคามนะครับผมสองวันที่ผ่านมารู้สึกว่าจะท่วมหนักเลยนะครับผมแต่ช่วงนี้ก็น่าจะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าวันนี้และวานนี้กลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมแถวบริเวณจังหวัดมหาสารคามก็ค่อนข้างน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ มีน้ำสำหรับการทำนานะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเฉพาะโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางๆนะครับผม แต่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนั้นยังไม่ถึงช่วงนะครับพ่อแม่พี่น้องถ้าตามปกติ เขาก็จะทำนากันในช่วงที่จะเข้าพรรษาไปแล้วนะครับผม โดยเฉพาะทางจังหวัด นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ สามสี่ จังหวัดนี้นะครับผมรวมไปถึงร้อยเอ็ดด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่ช่วงนี้ ฤดูฝนค่อนข้างเปลี่ยนนะครับผมได้ย้อนกลับเข้ามา ค่อนข้างที่จะ มาเร็วนะครับผมสำหรับฝนปีนี้ค่อนข้างมาเร็วนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็แต่วันนี้ก็ถือว่าบริเวณจังหวัดที่ได้กล่าวมาได้รับน้ำฝนอย่างเต็มที่นะครับผม อาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันในบริเวณอำเภอเมืองหรือบริเวณที่มีน้ำ สาขา มาจาก ที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะครับผมโดยเฉพาะแถวทาง แถวทางอำเภอ ท่าอุเทนบ้านแพง แล้วก็ขึ้นไปทางจังหวัดบึงกาฬนะครับผม บริเวณนี้ค่อนข้างที่จะมีน้ำท่วมบ่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้องแต่น้ำในแม่น้ำโขงนั้นยังต่ำอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง น้ำโขงช่วงนี้ยังต่ำอยู่นะครับผม คาดการณ์ว่าจะคงจะไม่ล้นนะครับผมแต่ปีที่แล้วนั้นก็มีน้ำล้นเข้ามานะครับผมล้นผ่านเขื่อน ริมตลิ่งเข้ามาท่วม กินเวลาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับผม สำหรับในบริเวณของจังหวัดบึงกาฬจังหวัดนครพนมนะครับพอปีที่แล้วที่ท่วมเลยไปจนถึงจังหวัดมุกดาหารตามริมแม่น้ำโขง เลยไปจนถึงจังหวัดอุบลด้วยแต่อุบลราชธานีนั้นค่อนข้าง น้อยแต่จังหวัดที่กระทบมากที่สุดคือจังหวัดหนองคายกับจังหวัดบึงกาฬ และนครพนมตอนบนนะครับผม ที่มีน้ำท่วมขังเป็นเวลานานนะครับผมเนื่องจากว่าปีที่แล้วน้ำโขงเอ่อล้นตลิ่ง แล้วก็ดัน มวลน้ำที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงนั้น ลงสู่น้ำโขงไม่ได้นะครับผมน้ำแม่น้ำโขงไหลเข้าไปตามแม่น้ำสาขาดังนั้นก็จะทำให้น้ำท่วมเป็นเวลานานนะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับปีนี้ทางโหรต่างๆก็ทำนายว่าจะมีน้ำท่วม นะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงกลางปีนี้กลางปีนี้นะครับผม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องได้เตรียมตัวกันไว้บ้างก็ดีนะครับผมแล้วก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยา ท่านผู้ที่มีความรู้ด้านนี้ก็ได้แจ้งแจ้งเตือนไปแล้วว่าประเทศไทยอาจจะมีน้ำท่วม มากกว่าปีที่แล้วนะครับผม เราก็มาติดตามกันดูในการวิเคราะห์สถานการณ์ฝนฟ้าอากาศ แต่ปีนี้ในช่วงต้นๆเขาก็คำนวณว่าจะมีพายุประมาณ สองถึงสาม ลูกนะครับสำหรับประเทศไทยเรา เราก็มาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับการทดลอง ไลฟ์สดในช่วงนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเรามาติดตาม น่าจะมี น่าจะมีการรายงาน ลักษณะข่าวสารการเมืองและก็การไลฟ์สด ในเรื่องฝนฟ้าอากาศนะครับผม ถ้าเปลี่ยนไปได้ก็จะอาจจะมี ข้อมูลทางดาวเทียม นะครับผมของทางกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นช่วงๆต้องศึกษากันอีกทีหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องเนื่องจากว่าคอมพิวเตอร์ ที่ทำไลฟ์สดอยู่นี้มันเป็นคอมพิวเตอร์เก่าไม่ค่อยแรงนะครับผมทำภาพซ้อนภาพ หลายหน้าต่างมากก็ช้าแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอยู่นะครับผมในช่วงนี้ก็มีประมาณเก้าคนนะครับผม ก็ คำว่าสวัสดีครับผม